สิบ จุดระบบความปลอดภัยให้มาเยอะมากนะคะสำหรับรถรุ่น primo จุดแรกค่ะจะเป็นปุ่มเบรกจอดนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกส่วนด้านขวาเป็นระบบของดิสเบรกนั่นเองก็คือเนี่ยจะเป็นปุ่มแบบนี้นะคะอ่าล็อกได้เหมือนกันป้องกันไม่ให้รถไหลนะคะ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานเบรกเนี่ยก็จะมีเบรกจากก้านแฮนด์ถ้าแรงมือเราไม่พอเราสามารถใช้เป็นเบรกเท้าได้เหยียบแบบนี้ได้เลย เวลาที่ขับขี่ถัดมาเบรกมือจะอยู่ด้านข้างตัวรถแบบนี้เหมือนกับรถยนต์เลยค่ะ กดปุ่มแล้วดึงขึ้น มันก็จะป้องกันไม่ให้รถขยับนั่นเอง ระบบต่อไปนะคะ เป็นสัญญาณการขโมยใช้ด้วย smart key กดปุ่ม A หนึ่งครั้ง เสียงดังขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้ามีใครมาขยับรถเรา สัญญาณดังแน่นอน ให้กดปุ่ม C หนึ่งครั้ง เพื่อปลดล็อกสัญญาณการขโมยนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นสัญญาณถอยหลังนะคะ ให้กดปุ่มตัว R หนึ่งครั้ง เสียงดังขึ้น หน้าจอขึ้นตัว P อยู่ ให้กดบีบเบรกหนึ่งครั้ง แล้วถอยหลัง ต่อไปเป็น roll bar กันชนนะคะ ตัวนี้จะยื่นออกมาจากเบาะ ซึ่งสามารถกันชนได้ทั้งตัวรถแล้วก็คนนั่งนะคะ พร้อม roll bar กันชนด้านล่าง ต่อมาเป็นระบบเกียร์ slow จะช่วยในเรื่องของการขึ้นเนินลาดชันได้ดีขึ้น มาพร้อมกับระบบ electromagnetic brake หรือว่าการป้องกันการไหลลงจากเนินลาดชันนะคะ ถ้าเราไปติดอยู่ที่เนินเนี่ยรถมันจะไหลลงช้าๆมันจะทำการหน่วงมอเตอร์ ให้เรามีเวลาในการเบรกหรือว่าเวลาควบคุมรถนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือจุดระบบความปลอดภัยทั้งหมดนะคะแนนอยากให้กดติดตามกันไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาแนะนำการใช้งานกับรุ่นนี้นะคะ แต่ถ้าแม่ๆสนใจที่จะสั่งซื้อนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางนี้ได้เลย